านรัฐสภาที่เคารพกับผมพลเรือเอกพัลลภ ตมิสานนท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขออภิปรายนโยบายเร่งด่วนที่สองในหน้าห้าครับประเด็นเร่งเจรจาการใช้พลังงานในพื้นที่อ้างสิทธิ์กับประเทศข้างเคียง ซึ่งคำว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์กับประเทศข้างเคียงที่มีแหล่งพลังงานตามนโยบายข้อนี้ จะเป็นพื้นที่อื่นไม่ได้เลยนอกจากแห่งเดียวที่เหลืออยู่และเป็นปัญหาในขณะนี้ คือพื้นที่ไหล่ทวีปด้านอ่าวไทยขอสไลด์หนึ่งด้วยครับ ขอสไลด์หนึ่งด้วยครับ ที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันระหว่างไทยกับกัมพูชาภาษาอังกฤษเรียกว่า Overlapping Claims Area หรือ โอ ซี เอ ตามภาพครับคือที่พื้นที่ล้อมรอบด้วยเส้นสีเขียวและน้ำเงินเนื้อที่กว่า สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร รัฐบาลใช้คำว่าเร่งเจรจาการใช้พลังงานในพื้นที่ โอ ซี เอ นี้ซึ่งผมไม่เห็นด้วย เพราะได้ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ระหว่างรัฐบาลไทยกับกัมพูชาเมื่อมิถุนายน สองห้าสี่สี่ อันเป็นที่มาของ โอ ซี เอ นี้พบว่านำมาซึ่งความขัดแย้งทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศด้วยสาเหตุสำคัญดังนี้ครับประการแรกพื้นที่ โอ ซี เอ ที่ระบุใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ตามภาพนี้มีขนาดใหญ่เกินไป เพราะมีการประกาศเส้นแนวเขตบางเส้นที่ผิดหลักการของอนุสัญญาไหล่ทวีปซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาก็ต่างเป็นภาคีด้วยกัน ขอสไลด์สองครับ ทั้งนี้เพราะตามอนุสัญญาไหล่ทวีปนั้นการแบ่งเขตจะใช้วิธีสร้างเส้นมัธยะบนแผนที่ตามภาพครับก็คือเส้นสมมุติที่ทุกจุดจะห่างจากชายฝั่งทะเลที่เรียกว่าเส้นฐานของแต่ละประเทศในระยะทางที่เท่ากันไม่ว่าจะอยู่ประชิดติดกันตามภาพด้านซ้ายมือ หรืออยู่ตรงข้ามกันมีทะเลคั่นกลางตามภาพภาพขวามือ ปัจจุบันนั้นสามารถใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยสร้างเส้นมัธยะเพื่อใช้เป็นเส้นไหล่ทวีปของแต่ละประเทศได้อย่างรวดเร็วขอสไลด์สามครับ ไทยและกัมพูชาประกาศเขตไหล่ทวีปในเวลาใกล้เคียงกัน โดยไทยเราประกาศแปลงสำรวจปิโตรเลียมและเขตไหล่ทวีปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งไหล่ทวีปของไทยนั้นใช้เส้นมัธยะเป็นหลัก ขอให้ท่านประธานลองสังเกตเส้นแรกนะครับจากหลักเขต เจ็ดสิบสาม ใช้แนวแบ่งครึ่งมุมระหว่างเกาะกูดของไทยกับเกาะกงของกัมพูชา ซึ่งก็เป็นไปตามหลักการของอนุสัญญาไหล่ทวีปทุกประการสไลด์สี่ครับ ส่วนกัมพูชานั้นประกาศเขตไหล่ทวีปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ปรากฏว่าเส้นไหล่ทวีปด้านเหนือสุดท่านประธานดูเส้นประสีแดงนะฮะ ซึ่งไปชิดฝั่งไทยด้านจังหวัดตราดนั้นกลับใช้วิธีลากเส้นตรง จากหลักเขต เจ็ดสิบสาม ที่ชายฝั่ง ลงทะเลผ่ากลางเกาะกูดออกไปกลางอ่าวไทยตามภาพนะฮะ ซึ่งเส้นประสีแดงนี้ไม่ใช่เส้นมัธยะ ไม่อยู่ในหลักการของอนุสัญญาไหล่ทวีปและเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งปวง ขอสไลด์ห้าครับ เพราะเมื่อนำเขตไหล่ทวีปที่ทั้งสองประเทศมาประกาศที่ประกาศมาเทียบกันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนหรือ โอ ซี เอ ซึ่งกว้างใหญ่มหาศาล ตามภาพนะฮะขนาดแท้จริงคือ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียหรือ เจ ดี เอ ซึ่งอยู่ด้านล่างฮะ ซึ่งมีขนาด เจ็ดพันสองร้อยสิบ ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าถึง สามจุดหก เท่า เป็น โอ ซี เอ ซึ่งจัดทำผิดหลักการจะมีขนาดโตเกินจริง ยากที่จะกำหนดสัดส่วนเพื่อแบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างกันนี่คือสาเหตุประการแรก สาเหตุประการที่สองครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นี้มีข้อบกพร่องไม่สมบูรณ์หลายประการ ทั้งการจัดทำเส้นมัธยะที่ไม่เป็นไปตามอนุสัญญาไหลทวีปเร่งรีบจัดทำขาดความรอบคอบมีข้อผิดพลาดในแผนที่แนบท้ายถึงขนาดเคยมีมติครม.เมื่อ สิบ พฤศจิกายน ปี ห้าสอง ให้เสนอรัฐสภาเพื่อยกเลิก เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ แต่เมื่อการเมืองเปลี่ยนจึงไม่มีการดำเนินการใดๆจนถึงบัดนี้ ด้วยสาเหตุเหล่านี้ครับผมจึงขอเสนอให้รัฐบาลนั้นทบทวนนโยบายข้อนี้ครับ รวมทั้งกำหนดแนวทางแก้ปัญหาขนาดของ โอ ซี เอ ที่ใหญ่เกินไปดังนี้ครับประการแรกคือไม่ควรเร่งเจรจาเพื่อใช้พลังงานในพื้นที่ โอ ซี เอ รวมทั้งควรระงับการเจรจาต่างๆในกรอบ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไว้ก่อน ผมทราบดีครับว่าประเทศต้องการพลังงานทรัพยากรเหล่านี้ซึ่งกำลังร่อยหรอลง แต่ก็ต้องยอมรับว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มีข้อบกพร่องหลายประการไม่เหมาะสมที่เราจะเจรจาแบ่งปันทรัพยากรมูลค่ามหาศาลบนพื้นฐานของ เอ็ม โอ ยู ที่มีข้อบกพร่องเช่นนี้ ประการที่สองครับขอสไลด์ที่หกกลับมาแก้ปัญหาที่ต้นเหตุครับ คือเร่งเจรจาแบ่งเขตไหล่ทวีประหว่างไทยกับกัมพูชาทั้งหมดให้ชัดเจนก่อน แต่แทนที่จะดำเนินการแบบเดิมนะฮะแบบเดิมก็คือเริ่มแบ่งจากเหนือลงใต้ ก็คือเริ่มแบ่งจากพรมแดนจังหวัดตราดและจังหวัดเกาะกงซึ่งเป็นพื้นที่มีปัญหาซับซ้อนมากที่สุดตกลงกันได้ยากใช้เวลานานผมขอเสนอกับท่านประธาน แนวทางเจรจาใหม่คือเริ่มจากง่ายไปหายากครับ เริ่มจากใต้ขึ้นเหนือ คือเริ่มจากบริเวณวงกลมสีฟ้าท่านประธานดูนะตามภาพก็คืออยู่ระหว่าง โอ ซี เอ กับ เจ ดี เอ เขียนว่าจุดเริ่มต้นด้านทิศใต้ ซึ่งก็คือพื้นที่รอยต่อระหว่างรอยต่อเส้นไหล่ทวีปที่สามประเทศฮะไทยกัมพูชาเวียดนามตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุด ที่จะสร้างเส้นมัธยะระหว่างไทยกัมพูชาต่อขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ ยิ่งใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยจะรวดเร็วอย่างมาก ได้เส้นไหล่ทวีปจากใต้ขึ้นไปจนมาจบพื้นที่ตอนเหนือหากตกลงได้เส้นเดียวกันทั้งหมดก็จะไม่เกิด โอ ซี เอ เลย หรืออาจมีบางพื้นที่บางตอนที่ตกลงกันยากๆก็นำมาพัฒนาร่วมกันแต่แน่นอนว่าพื้นที่จะไม่กว้างใหญ่เท่า โอ ซี เอ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตรในขณะนี้สรุปครับท่านประธาน ผมขอข้อเสนอทั้งหมดนี้ก็ผมมั่นใจว่าเทคโนโลยีนั้นจะช่วยให้แบ่งเขตไหล่ทวีปได้รวดเร็ว แต่ละประเทศจะสามารถนำทรัพยากรในเขตของตนมาใช้ประโยชน์ได้รวดเร็วเพราะไม่ต้องเสียเวลากำหนดสัดส่วนเพื่อแบ่งปันกันสอดคล้องกับหลักกฎหมายระหว่างประเทศสร้างความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายและจะช่วยแก้ปัญหาพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนไทยกัมพูชาที่ยืดเยื้อยาวนานมาหลายสิบปีให้ยุติลงด้วยดีขอบคุณท่านประธาน
ครับขอบคุณมากครับ